สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพทภูมิใจนำเสนอ ร้านเจ๊หนูยำมะม่วงทรงเครื่องค่ะ มีเจ้าเดียวในตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะคะ ร้านเจ๊หนูเนี่ยขายยำกระท้อนด้วย แล้วก็มีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่องด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบอกเลยว่าลูกค้าเยอะมาก ถ้าไปช้าอด อดนะคะ คือหมดแล้วก็อดกินค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ค่ะเจ๊หนูนะคะ ติดต่อแพทมานะ ขอบริจาคอาหารให้น้องหมาจรที่แพทดูแลอยู่ร้อยกว่าตัวค่ะ ยังไงก็ขอให้เจ๊หนูเจริญเจริญนะคะ แล้วก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับเจ๊หนู แล้วก็สะพานบุญอย่างร้านปลาไข่ทอดพี่นัทด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญพบเจอแต่ความดีตลอดไปนะคะ ยังไงก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ส่งให้เจ๊หนูครอบครัว แล้วก็พี่นัทร้านปลาไข่ทอดและครอบครัวด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญนะอ่าให้เจริญเจริญ พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขายดีๆนะคะ ลูกค้าเยอะๆ ทุกวันทุกวันค่ะ เพื่อนๆใครแวะเวียนไปแถวตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะคะ เจ๊หนูเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่ห้าโมงถึงสองทุ่ม ถ้าไปช้าอดนะคะ หมดค่ะ อดกินนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเจ๊หนู
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะที่วันนี้บริจาคอาหารหมาสามกระสอบให้หมาจร เย่อนุโมทนาบุญนะคะ ยังไงก็ขอให้เจ๊หนูเจริญเจริญ
ค่ะ
เจ๊หนูเปิดร้านขายยำมะม่วงอยู่หน้าศาลชลบุรีนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เนี่ยอยู่หน้าร้านเจ๊หนูนะคะ
ยำกระท้อน
มียำกระท้อนด้วย อ่ายำกระท้อน
เจ้าเดียวในศาลหน้าศาล
อ่า มีเจ้าเดียวหน้าศาลแล้วก็มีขาย เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ เมี่ยง
เนี่ยก๋วยเตี๋ยว
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวด้วย อ่า นี่ยำมะม่วง แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมียำกระท้อนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ขายยังไงคะ
อ่าชุดละแปดสิบ
ชุดละแปดสิบแล้วยำมะม่วง
เจ็ดสิบพร้อมเครื่อง
เจ็ดสิบพร้อมเครื่องและอันนี้
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวสี่สิบจ้า
สี่สิบเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว เพื่อนๆ ยังไงก็ถ้าใครแวะมาแถวแถวตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะคะ ร้านเจ๊หนูจะอยู่ติดกับร้านปลาไข่ทอดนะคะ อยู่นี่เลยค่ะ หันหลังนะ ให้ให้หน้าศาลอยู่ซอยหนึ่งนะเพื่อนๆ อ่า ให้เพื่อนๆดู ยังไงก็แวะมาอุดหนุนได้ เจ๊หนูเปิดร้านทุกวัน
เดี๋ยวก็จะบริจาคอีกนะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกปลาไข่ไป
สาธุค่ะ ขอให้เจริญเจริญ แล้วก็ให้เจ๊หนูพบเจอแต่ความดีตลอดไปทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็เอ่อเอ่อถ้าเกิดเพื่อนๆมาเนี่ย มาได้ทุกวัน เปิดตั้งแต่ ห้าโมงถึงสองทุ่ม อ่า ถ้าวันไหนฝนตกเจ๊หนูไม่เปิดร้านนะคะ <laughs> ยังไงอนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ เพื่อนๆอยู่ติดกับร้านปลาไข่ทอดนะเพื่อนๆ อ่า นี่นะ ใช่ใช่เพื่อนๆแวะมาอุดหนุนนะคะ นี่ค่ะศาลอยู่นี่เลยค่ะ ร้านเจ๊หนูอยู่ตรงนี้นะคะ ติดถนนเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ๊หนูค่ะ ขายดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ